สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> เรื่องเกี่ยวกับการคำนวณ subnet นะครับ สมมุตินะครับ อาจารย์ให้โจทย์มาเป็น หนึ่งเก้าหก oh, sorry ครับ dot สิบหก dot หนึ่งสี่สี่ แล้วก็ dot หกสิบสี่ slash ยี่สิบเจ็ด นะครับ ทีนี้อาจารย์ถามว่า how many host นะครับ อันแรกเลย host per subnet นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ข้อสอง network ไอ ดี network number นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ข้อสาม next subnet นะครับ คือเบอร์อะไร ข้อสี่ <coughs> broadcast ของ sub ของตัวนี้คืออะไรนะครับ <coughs> broadcast address นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูนิดนึง ตรงทับยี่สิบเจ็ดนะครับ อธิบายได้อย่างนี้นะครับ ทับยี่สิบเจ็ด มันก็คือ สองห้าห้า dot สองห้าห้า dot สองห้าห้า dot สองสองสี่ นั่นเองนะครับ ความหมายก็คือว่านะฮะตีเป็นเลขฐานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เลขค่าประจำหลักมันนะฮะ บวกด้วย หกสิบสี่ บวกด้วย สามสิบสอง บวกด้วย สิบหก บวกด้วย แปด นะครับ บวกด้วย สี่ บวกด้วย สอง บวกด้วย หนึ่ง เท่ากับ สองห้าห้า หลักอื่นก็เหมือนกันนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด subnet นี้มันมีทั้งหมด สามสิบสอง บิตนะครับ สุดท้าย สาม หลักตัวนี้คืออย่างละ แปด บิตนะฮะ แปด บิต แปด บิต สุดท้าย สองสองสี่ นะครับ ทับ ยี่สิบเจ็ด อ่า แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกไปอีก สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ศูนย์ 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 นะครับ ค่าของหลักนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หลักนี้ก็คือ หกสิบสี่ ส่วนหลักนี้ก็คือ สามสิบสอง นะครับ ก็สังเกตนะครับ ที่เราจะต้องเอาไปใช้ก็คือหลักสุดท้าย magic number สามสิบสอง นะครับ จำค่านี้ไว้ดีๆนะครับ ทีนี้หาต่อนะครับ ดูเลขยกกำลังนะครับ แปลงเลขยกกำลังก่อน สองกำลังศูนย์นะครับ สองกำลังสอง อ่าสองกำลังหนึ่งนะครับ สองกำลังสอง สองกำลังสาม สองกำลังสี่ สองกำลังห้า สองกำลังหกนะครับ สองกำลังเจ็ด สองกำลังแปดนะครับ ค่าของมันก็คือ อย่างนี้ ร้อยยี่สิบแปด หกสิบสี่ สามสิบสอง หกสิบสี่ นะครับ เอ่อสามเอ้ย โทษทีครับ สามสิบสอง สิบหก ครับ สิบหก แปด สี่ สอง อ่า โทษที ขาดตัวไหนไปเนาะเกินนะเนี่ย เอ่อหนึ่งหนึ่งสองสามอ๋อ เกิน โทษทีครับ เขียนเพลินไปหน่อยง่วงนอน หนึ่งสองแปด หกสิบสี่ สามสิบสอง สิบหก แปด สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ถ้า ถ้าอยู่ดูนะครับ สามสิบสอง ก็คือตัวนี้ สองกำลังห้า สามสิบสอง นะครับ แล้วมันมายังไง จะตอบคำถามได้ยังไง รู้แล้วแหละว่า magic number เนี่ยคือ สามสิบสอง เพราะฉะนั้นช่วงห่างจำนวน host ในแต่ละ subnet มีทั้งหมดได้สูงสุดคือ สามสิบสอง host นั่นเองนะครับ เอามาเขียนนะครับ ได้อย่างนี้ ศูนย์ ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ ก็คือบวกไปอีก สามสิบสอง ก็จะเท่ากับ สามสิบสอง นะครับ บวกไปอีก บวกไปอีก สามสิบสอง นะครับ ก็จะเท่ากับ หกสิบสี่ นะครับ เท่ากับบวกไปอีก สามสิบสอง คือ เก้าสิบหก นะครับ ร้อยยี่สิบแปด ร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็คือถึง หกสาม ถึง เก้าห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็คือถึง หนึ่งห้าเก้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่ง สองสองสาม นะครับ สองห้าห้า นะครับ มีทั้งหมด มี subnet ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ในที่นี้คือมีจำนวน subnet จำนวน subnet เท่ากับ แปด subnet นะครับ ทีนี้ดู ไอ พี address ของเรานะครับ ไอ พี address ของเราบอกว่าเลขตัวนี้ก็คืออยู่ระหว่างค่านี้นั่นเอง อยู่ที่ host พอดีเลยนะครับ อยู่ที่ host พอดีเลย ก็คือมาตอบโจทย์กันนะครับทีนี้ how many hosts per subnet ก็คือเท่าไหร่นะฮะ magic number คือ สามสิบสอง แต่อันนี้คือจำนวน logic นะฮะ แต่ที่ใช้ได้จริงๆคือสองกำลัง n ลบด้วยสองนะครับ ก็คือ สามสิบสอง ลบไปสองนั่นเองนะฮะ ก็จะเท่ากับใช้ได้จริงๆคือ สามสิบ นะครับ ก็คือตัดตัดหัวท้ายไปนั่นเองนะครับ ตัวหัวเขาเรียกว่า net host ไอ ดี นะครับ host ไอ ดี โอเค network number ก็จะเป็น หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ อีกนิดนึงนะครับ net ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด ของของตัวนี้นะฮะ ของ ไอ พี ตัวนี้คลาสนี้นะฮะหนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สี่ สี่ไอ้โทษทีฮะ หนึ่ง เก้า หก สิบหก หนึ่ง สี่ สี่ หก สี่ อันนี้คือ host ไอ ดี ของ ไอ พี address ตัวนี้นะครับ ส่วน net ไอ ดี ก็คือทางนี้ค่าศูนย์คือค่าตั้งค่าแรกค่าแรกตัวนี้เลยนะครับ เริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับ next subnet ต่อจากตัวนี้ก็คือเท่าไหร่นะฮะ บวกอีกสามสิบสอง ก็คือ เก้าสิบหก ถูกไหมฮะนะฮะ next subnet ก็คือ หนึ่ง เก้า สอง อ่า หนึ่ง เก้า หก สิบหก หนึ่ง สี่ สี่ เก้าหก นั่นเองนะครับ broadcasting ของตัวนี้ก็คือ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก อ่า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ห้า อันนี้คือ broadcasting domain อ่า broadcasting ของตัวนี้นะครับ